สวัสดีค่ะ <coughs> มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันว่าวันนี้จะเป็นไพ่เล่าเรื่องของใครนะคะ น่าจะมีพลังงานเพื่อนใหม่ๆเข้ามาดูเยอะเลยแหละ เพราะอย่างเมื่อวานน่ะพลังงานมันก็เปลี่ยนไปเห็นปะเพื่อน มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครจะออกมาน้ำหนักไปทางเรื่องราวของใครแล้วกันนะคะ คิดถึงคนที่มีประเด็นกับคุณไว้นะ คนที่คุณอยากรู้ในเรื่องราวของเขาค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ ขอให้ใช่ขอให้ตรงนะคะ อุ๊ยเขาเจ็บปวดอะเพื่อน <laughs> เขาทำไมเขาเจ็บปวดอะคุณไปทำอะไรเขาเจ็บปวดเปล่า สี่ดาบค่ะ เขานอนทับดาบอยู่เห็นไหมนอนนิ่งสนิทเลย มันเป็นในลักษณะเหมือนกับคนที่ สี่ดาบนี่คือเจ็บนะ นอนทับดาบจะไม่เจ็บได้ยังไง และเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนคนนอนฝันร้ายก็เป็นไปได้เห็นไหมตัวเขานอนนิ่งเลยแต่ดาบเนี่ยมันทิ่มพร้อมแทงเขาลงมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาอยู่บนความเจ็บปวดจะกินจะนอนก็เหมือนกับ สะดุ้งตื่นอะไรอย่างเงี้ย มันมีแต่เรื่องที่ทำให้เขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นการที่เหมือนกับว่าเวลาเนี้ยเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขา แต่บนความนิ่งนั่นน่ะ เหมือนมันเป็นความนิ่งสงบที่เขารอจังหวะและโอกาสจะทำกับอะไรบางอย่างนะคะ แล้วยังไงต่อ เนี่ยรอจังหวะโอกาสอยู่ที่เหมือนกับว่ารอให้โอกาสในชีวิตโอกาสต่างๆมันคลี่คลายออกไปและให้เขาอะก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาไปให้ได้นะคะคงจะเจ็บปวดจริงว่ะเพื่อนเพราะว่ามันมีแต่พลังงานดาบของเขาอะนะอันนี้คือไพ่ประจำตัวเขาเปิดมามีแต่ดาบทั้งนั้นเลยเนี่ย มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเขานอนนิ่งแบบว่า คืออยากก้าวข้ามผ่านปัญหานะแต่นิ่งนึกออกไหมปกติคนเราเวลาอยากผ่านพ้นอุปสรรคอะไรคนเรามันควร take action น่ะแต่คนนี้มันเหมือนกับมันเจ็บแล้วมันอยู่นิ่งอะเพื่อน นิ่งเพื่อรอโอกาสโชคชะตาอะไรของเขาวะเนี่ยทำไมไม่สู้กับชีวิตวะแล้วไงต่อ โอ้ยมีแต่ดาบเจ็บปวดจริงความเจ็บปวดนี้มันเกิดจากการที่ในอดีตเขาอะเคย เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์กับทุกๆคนอาจจะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความรักอย่างเดียวก็ได้มันอาจจะเป็นในด้านของการใช้ชีวิตของเขาด้านของการงานด้านกับคนปฏิสัมพันธ์รอบตัวของเขาอะค่ะในการใช้ชีวิตเขาอาจจะเป็นคนลักษณะนิสัยแบบนี้คือเป็นคนเล่ห์เหลี่ยมทำอะไรก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์เป็นที่ตั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของผลประโยชน์เป็นที่ตั้งเรื่องของการตั้งเป้าหมายไว้เพื่อให้ตัวเองไปถึงตรงจุดหมายที่เราตั้ง แล้ว ไอ้วิธีการที่จะไปเนี่ยแหละอันตรายอยู่ตรงนั้นแหละคือถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมเพียงพอมันก็คือจะไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนึกออกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่า เขาเคยเป็นคนที่เขาอาจจะลักษณะงานอย่างก็ได้นะคือตั้งเป้าหมายสูงๆไว้แต่ how to เนี่ยคุณไปหาเอาเองเลยไม่ได้สนใจแต่ outcome มันต้องให้ได้อย่างนั้นนึกออกไหมเขาอาจจะทำงานประเภทกลุ่มงานที่เป็นลักษณะแบบนี้ เลยเหมือนกับนิสัยเขาเป็นแบบนี้คือ ถ้าเกิดเขาตั้งเป้าอะไรใหญ่ๆไว้ เขาทำทุกวิถีทางที่จะไปให้ได้ถึงเป้าหมายที่เขาตั้ง แต่ไอ้วิธีการน่ะเขาแทบจะไม่ได้ดูเลยว่าเขาไปเหยียบหัวใครหรือไปทำอะไรให้ใครเจ็บปวดหรือไปสร้างรอยบาดแผลใครไว้ ลักษณะอย่างนี้นะ บางทีบางเคสอาจจะเป็นในลักษณะของการที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ โกงคนอื่นไหม การขโมยผลงานคนอื่นไหมก็ได้เช่นกัน อันนั้นคือตัวตนของเขาในอดีตนะ ที่เขาทำแบบนั้นแล้วสิ่งที่เขาทำมันก่อให้เกิดปัญหาในชีวิตของเขาเห็นไหมคะ ที่เขานอนเจ็บปวดอยู่เนี่ย ซึ่งมันเป็นเรื่องของการใช้วิบากกรรมแหละทำอะไรไว้ก็ต้องชดใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการนอนนิ่งเลยเพื่อเหมือนกับว่า รอค่ะ รอที่จะมีโอกาสที่จะได้หลุดพ้นจากตรงนั้นอีกครั้งนะ มันเป็นสิ่งที่เขาทำนะคะ ทีนี้ 9เหรียญคือฝั่งของเพื่อน คนที่มั่งมีเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วมีความสุขสบายมีความเป็นอยู่อย่างหรูหรา เป็นคนใจดี เป็นคนที่เคย support เขาในอดีต เพราะฉะนั้นมันคล้ายกับ random เดิมของเมื่อวาน คือในอดีตนั้นคุณเคยไปช่วยเหลือการเงินการทองเขาด้วยไหม เพราะคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา แล้วเขาเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์กับคน ดึงผลประโยชน์ดึง อะไรอย่างเงี้ยใช้ผลประโยชน์จากคนอื่นๆน่ะ ไปเพื่อตอบสนองเขา ซึ่งคุณจริงใจกับเขา แต่เขาเอาความจริงใจของคุณ ไปปั่นในเรื่องราวของเขา อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เห็นค่าของความจริงใจที่คุณมีให้ว่างั้นเถอะนะ เพราะฉะนั้นเวลานี้มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณกับเขามันห่างหายกันไปแล้วไหม เพราะ ที่เขาสี่ดาบ เพราะตอนนี้มันไม่มีใครไปช่วยเหลืออะไรเขาแล้วไหม เมื่อก่อนเขายังมีคุณ ถ้าลักษณะนี้นะ เพราะว่า ราชาไม้เท้าลงในฝั่งของเพื่อน อันนี้เป็นไพ่ตัวตนของเพื่อนนะ คุณเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง คุณอาจจะทำงานเป็นระดับของผู้บริหารองค์กรแล้วด้วยซ้ำ พลังงานราชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่วางแผนกลยุทธ์เก่งแก้ไขปัญหาได้เก่ง ในอดีตนั้นเขามีปัญหาอะไรเขาเอาปัญหาต่างๆในชีวิตของเขามาปรึกษาคุณ คุณเป็นผู้ให้คำแนะนำกับเขาอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างที่เขามาปรึกษาคุณนั้นคุณเห็นแล้วว่าเส้นทางที่เขาจะทำมันไม่ถูกต้องมันอาจจะไปทำร้ายคน คุณได้มีการเตือนเขาไหมในอดีตอะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้มันเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ฟังคุณในอดีต จนมันเกิดความเสียหายเกิดขึ้น เวลาเนี้ยที่เขานอนนิ่งคือเขาคิดถึงคนที่เคย support เขาในอดีต เคยใจดีกับเขาในอดีต ซึ่งนั่นก็คือคุณนะคะ แต่มันห่างกันไปแล้วไงเขาเทคุณไปเองไหม เพราะฉะนั้น จะบากหน้ากลับมาขอความช่วยเหลือมันก็ไม่ได้ สิ่งที่เขาทำก็เลยเหมือนกับว่านอนนิ่ง เหตุผลที่นอนนิ่งแก้ไขปัญหาไม่ได้เพราะปัญหานั้นมันต้องแก้ไขได้ด้วยเงินหรือเปล่า ก็เลยเหมือนกับว่าพอไม่มีเงินพอตอนนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังก็เลยอยู่ในลักษณะนอนนิ่งไปก่อนรอจังหวะรอเวลารอโอกาสเพื่อให้ตัวเองก้าวข้ามผ่านปัญหาได้อีกครั้งในลักษณะนั้นนะคะ สองไม้เท้าเกิดขึ้นในฝั่งของเขา คนคนนี้กำลังตัดสินใจกับอะไรบางอย่างค่ะ แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องของการใช้ชีวิตไปในอนาคตของเขาข้างหน้า ท่ามกลางที่เขาอยู่นิ่งๆเนี่ย เขาคิดเรื่องราวต่างๆมากมาย ว่าเขาจะผ่านพ้นอุปสรรคที่เขาเจอเนี่ยไอ้สารพัดดาบของเขาเนี่ยไปได้ยังไง และถ้าเกิดเขาผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย เขาจะวางแผนการใช้ชีวิตใหม่ของเขาได้ยังไง เขาจะตั้งต้นใหม่ยังไงเป็นในลักษณะอย่างนั้น เป็นคนที่คิดเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งถ้าฉันหลุดพ้นฉันจะตั้งตัวยังไงมาอีกครั้ง ในลักษณะนั้นนะคะ เขาน่าจะเสียหายในด้านของหน้าที่การงานและการเงินมากๆเลยนะ เพราะว่าสองไม้เท้ามันเป็นลักษณะของพลังงานคนที่เริ่มก่อร่างสร้างตัวหรือวางแผนก่อร่างสร้างตัวใหม่อีกครั้งอะค่ะ แต่ของคุณเนี่ยมันเป็นราชาไม้เท้าแล้วคือคุณนิ่งแล้วไง คุณอยู่ในจุดที่คุณ support คนอื่นได้คุณนิ่งแล้ว คุณเคย support เขา แต่พลังงานของเขายังกระเสือกกระสนดิ้นรนในการทำมาหากินอยู่เลย จากความที่เขาผิดพลาดในอดีตแล้วไปไม่รอดด้วยนะ เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาก้าวเขาพายเรืออยู่ใช่ไหม เขาอยู่บนเรือแล้ว ถ้าเขาพายเรือแล้วไปถึงฝั่ง อย่างที่เขาตั้งใจได้คือความหมายคือพ้นอุปสรรคไปแล้ว เขาคิดต่อคือเขาอยากจะวางแผนการใช้ชีวิต การทำงานอะไรของเขาใหม่ๆ ในลักษณะแต่คุณน่ะนิ่งแล้ว เวลานี้นะ พลังงานในฟากของคุณคือ6เหรียญค่ะ คุณเต็มไปด้วยเม็ดเงินเม็ดทองเห็นไหม9เหรียญ6เหรียญเนี่ย มันแปลว่าในอดีตคุณเคยช่วยเหลือเขาด้านการเงินการทองจริงๆ นี่คือคุณ นี่คือเขา คุณเคยโปรยเงิน คุณเคยช่วยเหลือเขา คุณช่วยเหลือเขาเพราะคุณหวังดี คุณรักเขาแล้วคุณอยากให้เขารอดพ้นจากปัญหาต่างๆ อะไรเงี้ย คุณไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนอื่นไง คุณมองว่าเขาเป็นคนที่คุณรัก แล้วคุณก็อยากให้เขาอยู่ในชีวิต แล้วก็เหมือนกับว่าคุณก็จริงจังในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยในการช่วยเหลือเขา เพราะชีวิตของคุณนั้น คุณช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าเขาอีก บริจาคทรัพย์บริจาคทานอะไร คุณเป็นคนทำอย่างนั้นตลอด อันนี้คือคุณมองว่าเขาเป็นคนที่คุณรักนะ ในอดีตคุณจึงช่วยเหลือเขา เพราะมองว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะต้องเป็นครอบครัวกัน คุณไม่ได้คิดว่านั่นคือเขานี่คือเราอะไรเงี้ย แต่คนคนนี้ตอบสนองคุณโดยการที่ใช้ความจริงใจของคุณน่ะไปทำในเรื่องประโยชน์ส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ย แล้วพอคุณจับได้ โป๊ะแตกอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันก็เลยเกิดการลอยแพกันในความสัมพันธ์ไหมนะเขามีปัญหาด้านการเงินการทองจริงๆ แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อนด้วยนะ ในอดีตถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้น 5เหรียญเกิดขึ้นทางฝั่งของเขาจริงด้วยค่ะ ที่เขานอนนิ่ง4ดาบอยู่เนี่ย อาจจะขัดสนในเรื่องของการเงินการทองก็เป็นไปได้นะ เลยเหมือนกับว่าปัญหาที่เขามีต่างๆที่มันเป็นดาบของเขาเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ต้องใช้เงินแก้ไขหรือเปล่า พอเวลานี้มันเหมือนกับพอขัดสน ก็ ไม่สามารถที่จะมีเม็ดเงินไปหมุนเวียนได้ พอหมุนเวียนไม่ได้ก็อยู่ในลักษณะของภาวะที่ว่าเอาวะติดขัดในลักษณะเนี้ย ถอยหลังก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ มันก็เลยเป็นเหมือนลักษณะที่ว่าเขากำลังเหยียบย่ำอยู่บนความเจ็บปวด อยู่กับกับดักที่เขาเคยเหยียบเคยทำพลาดมาในอดีต แล้วเนี่ย5เหรียญน่ะมันหมายถึงว่าไม่ใช่แค่เรื่องลำบากในเรื่องของการเงินการทองอย่างเดียว มันหมายถึงสุขภาพเขาด้วย เวลานี้เขาไม่สบายอยู่ไหม เขามีโรคประจำตัวอยู่ไหม หรือเริ่มมีโรคประจำตัวแล้วไหม ในอดีตคุณเคยดูแลเขาไหม เวลาที่เขาไม่สบายเคยพาเขาไปโรงพยาบาล เคย support เขาไหม อะไร เคยหายาให้เขากินหาข้าวให้เขากินไหม เขาคิดถึงคนที่เคยดูแลเขายามเจ็บป่วยคนนั้นมากๆ ไม่ใช่แค่คนที่ช่วยเหลือเรื่องการเงินอย่างเดียว แต่ เวลานี้คุณเห็นไหมตามหน้าไพ่ คนที่เขาเลือกไว้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คุณน่ะ ก็ไม่ได้ดูแลเขา ตรงกันข้ามดูเหมือนยาจก ที่ support เงินเขาก็ไม่ได้ ช่วยเหลือเขาก็ไม่ได้ อยู่แบบตัวใครตัวมันอีก เขาใช้ไม้ค้ำยันเดินอยู่คนเดียว ไอ้นี่ก็เดินตัวปลิวไม่จับไม่หือไม่อือไม่ประคองเลย คนที่เขาเลือกไว้ในชีวิตก็ไม่ได้ดูแลเขา นึกออกไหม ดันไปเลือกคนที่ อยู่ในพลังงานที่ต่ำกว่าตัวเอง เขาเองต้องเป็นคน support ไอ้คนนี้ด้วยไหม อะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นหน้าไพ่ที่เหมือนกับว่าเตี้ยอุ้มค่อมในลักษณะนี้ ตัวเองก็ไปไม่รอด อีกคนที่เลือกว่าในชีวิตก็ไปไม่รอด แล้วมันก็ต้องเกาะกันอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานยิ่งกว่าวิบากกรรมอีกนะ เนี่ยที่เขาเจอตั้งกี่ดาบล่ะ ตอนเนี้ย มันเลยเหมือนกับว่าเขาหนีไม่พ้น เวลานี้เขาคิดถึงคุณมาก ในขณะที่คุณน่ะเหรียญสะพัดเลยเห็นไหม ไม้เท้าคือการงาน ของคุณน่ะมีแต่งานกับเงิน แต่ของเขามันมีแต่ปัญหา มีแต่ความเจ็บปวด เพื่อนเห็นไหมคะ แล้วก็ไม้เท้าที่ขึ้นมาของเขาอันเนี้ย มันไม่ได้แปลว่าเป็นงานที่เขาทำนะ แต่มันเป็นว่าเมื่อไหร่ที่เขาหลุดพ้นจากไอ้ตรงเนี้ย เขาจะมาตั้งตัวใหม่ ซึ่งมันหมายถึงยังไม่เกิดเลย แถมตอนนี้ยังติดขัดปัญหาเรื่องการเงินการทองอีก วิบากกรรมของเขานะเพื่อนที่เขากำลังใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เพื่อนรวยไหมเพื่อนดูเอาเองนะ ราชินีเหรียญก็มา 9 เหรียญก็มี 6 เหรียญก็มี รวยค่ะ เพื่อนเป็นคนที่ มีเงินมีทองที่อยู่ในลักษณะหรูหราเลยแหละ เหลือกินเหลือใช้ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายละ เป็นพลังงานนั่งแท่น ทั้งราชาไม้เท้า ทั้งราชินีเหรียญ เป็นพลังงานแห่งความเป็นผู้นำ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการด้วยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะของผู้บริหารในองค์กรแล้วนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีความจริงใจกับคนอื่น มีความจริงใจกับเขาด้วย มีความจริงใจมากๆ เป็น safe zone ของทุกๆคนค่ะในความสัมพันธ์ เพราะมีคนเข้าหาคุณเยอะ คุณเป็นคนที่จริงใจไง และเป็นคนที่เหมือนกับว่าคนอื่นปลอดภัยที่เขาจะคบค้ากับคุณน่ะ แล้วคุณเป็นคนที่ละเอียดละออ เข้าถึงจิตใจคนอื่น เพราะฉะนั้นน่ะ คุณมีคนเข้าหาคุณเยอะมาก พลังงานของคุณนะ คุณชอบเลี้ยงสัตว์ด้วยไหมอย่างเงี้ยมีกระต่ายอย่างอันนี้มีนก คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์เป็นคนที่มีใจเมตตาสูงอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่เขามองมาที่คุณน่ะคือคุณมันไกลเกินเอื้อมเขาในเวลานี้ค่ะจริงๆแล้วเขาอยากขอความช่วยเหลือจากคุณนะแต่ก็ทำไม่ได้เหตุผลเพราะว่าเขาเองนั้นเคยผิดพลาดกับคุณในอดีตมาก่อนเคยโกหกคุณเคยหลอกใช้คุณในความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดคือ เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณกรณีที่ถ้าเกิดคุณเคยแต่งงานกับเขาแล้วใช้ชีวิตคู่กับเขาแล้วหรือมีลูกกับเขาแล้ว อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้แต่งงานกันยังไม่ได้อะไรกันเพราะฉะนั้นความรู้สึกของคนคนนี้ เขามีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเขาก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเขาได้แล้วเนี่ย เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งซึ่งในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขานั้นมันจะเป็นการถูกพัฒนาและทำขึ้นเพื่อต้องการมีคุณในชีวิตอยากมีคุณเป็นครอบครัวในชีวิตเพราะเขา ได้เคยทำร้ายจิตใจคุณมาแล้วแล้วครั้งนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่า เขาอยากจะกลับมาชดเชยให้กับคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณอยากจะรับพลังงานของเขาไหมในขณะที่คุณเป็นทั้งราชาราชินีอยู่อย่างนี้แล้วคือคุณอยู่สุขสบายแล้วอ่ะมันก้าวพ้นความเจ็บปวดที่เขาหยิบยื่นมาแล้วแล้วคุณก็เป็นคนที่มั่งมีมาก่อนเป็นคนที่ใจดีมาก่อนเป็นคนที่ไม่เคยหวังผลอะไรจากใครแต่เขาว่าใช้ผลประโยชน์จากคุณแต่ไอ้คนคนนี้ที่มันเป็นพลังงานยังเป็นเด็กวิ่งหางานวิ่งเริ่มต้นอยู่เลยมันจะกลับมาในชีวิตของคุณน่ะอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันค่ะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ The Chariot เกิดขึ้นในฝั่งของเขา ทันทีที่เขาถึงฝั่ง ก้าวข้ามพ้นอุปสรรคต่างๆได้แล้วสิ่งแรกที่เขาคิดอยากจะทำก็คืออยากจะมุ่งหน้ามาหาคุณนะคะอยากจะมีการเดินทางมาหามันเปรียบเสมือนกับว่าถ้าเขาก้าวข้ามผ่านอุปสรรคครั้งนี้ได้ชีวิตเขาเหมือนเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเลยเหมือนแสงสว่างในชีวิตของเขามันเกิดขึ้นน่ะเขาต้องการที่จะ เรียกว่ายังไงอะ เขาต้องการที่จะมา ในชีวิตของคุณนะคะประมาณนี้นะแล้วก็ ในการมาแล้วก็ยังไงอีกแต่มันเป็นม้าสีขาวแล้วนะเพราะฉะนั้นมันเป็นการที่มามาเพื่อที่จะมามอบความชัดเจนให้กับคุณไงพระอีสานเกิดขึ้น อยากจะมาสื่อสารกับคุณอยากจะมาชี้นำคุณอยากจะมาให้ความชัดเจนกับคุณถ้าในอดีตนั้นเขาไม่เคยมีความชัดเจนในความสัมพันธ์ให้กับคุณเลยอะไรแบบเนี้ยถ้าในอดีตเขามีอะไรเขาไม่เคยบอกคุณการสื่อสารเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครั้งนี้เขามาเขาอยากจะมาเจรจากับคุณอยากจะมาเล่าให้คุณฟังในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่เวลานั้นนะเพื่อนจะยังอยากฟังเรื่องราวของเขาอยู่ไหมเนี่ยพลังงานที่เขาแอบมองคุณน่ะคุณดูมีเสน่ห์ดูมีออร่าเลยพลักหน้าทองอ่ะเพื่อนนึกออกไหมอย่างบางคนก็ไปทำหน้าทองพลักหน้าทองนี่แหละนะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณน่ะที่เขามองอ่ะโอ๊ยคุณมีเสน่ห์จังดูมีออร่านะอะไรเงี้ยดูสดใสดูแล้วดึงดูดอ่ะ น่าเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีความรู้สึกว่าในครั้งหนึ่งอะเขาเคยมีพลังงานแบบคุณอยู่ในชีวิตอะซึ่งมันเป็นเรื่องดีอะ แต่ทำไมเขาถึงได้ไม่เห็นค่า ทำไมวันนั้นเขาถึงได้เลือกทำร้ายคุณ เลือกใช้ผลประโยชน์จากคุณ ไม่เคยได้ให้ความจริง ไม่เคยได้ให้ความรักความจริงใจกับคุณเลย คุณจริงใจคุณรักเขา แต่เขาคบคุณด้วยผลประโยชน์ ในขณะเดียวกันเขามีคนอื่นอยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นมันเป็นการหลอกใช้คุณในความสัมพันธ์นั่นเองสำหรับพลังงานวันนี้นะคะ แต่วันนี้ ไอ้คนที่มันอยู่ในชีวิตมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเขาเลยเพื่อนเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นพลังงานเหมือนกับว่า นึกเสียดาย ว่าครั้งหนึ่งเคยมีคนดูแลเขาดีขนาดนี้ คนที่เพียบพร้อมเข้ามาในชีวิตของเขาขนาดนี้ แต่ทำไมเขาถึงได้ไม่เลือกคุณในวันนั้นนะคะ แล้วเวลานี้ตอนนี้ตัวเขาก็ลำบากมากซะด้วยนะ มหิงสาสูรเกิดขึ้น <coughs> มันเกิดจากความไม่รอบคอบของเขาค่ะ ความเห็นแก่ได้ ความอยากได้ใคร่ดีของเขาในอดีต ใบนี้กับใบนี้อธิบายตรงกันชัดเจนเลยนะ มันเกิดจากความที่เขาเป็นคนที่คิดอะไรเนี่ยเป้าใหญ่ๆมาก เพราะฉะนั้นเวลาคิดเป้าเสร็จปุ๊บ ไอ้วิธีการที่จะไปถึงเป้าอะไรต่างๆที่เขาวางเอาไว้อะ เขาไม่ได้สนใจหรอกว่า how to เขาจะไปเหยียบอะไรใครบ้าง ปาดใครได้ก็ปาด เหยียบใครได้ก็เหยียบ เอาเปรียบใครได้ก็ทำ เขาทำแบบนั้นไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้สิ่งต่างๆที่มันเป็นวาระกรรม เขาอาจจะไปเจอคนจริงก็ได้นะ ไปเอาเปรียบคนจริงหรือคนที่ลักษณะนิสัยเหมือนกับเขาแต่เหนือชั้นกว่า อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตก็ถึงได้พังอย่างนี้ แล้วก็มาดันมีพลังงานคนที่เกาะดูดอยู่ในชีวิตเขาไม่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ได้สนับสนุนชีวิตที่เขาให้สูงอ่ะแต่มาเกาะดูดอะเพื่อนนึกออกไหมประมาณอย่างนั้นอยู่ในชีวิตอีกเวลาเนี้ยเขาเลยเหมือนกับเหนื่อยหนักมากเหมือนหนักบ่ามาก อะไรก็ไม่ตอบโจทย์เขาสักอย่างเขาถึงได้กลับมามองคุณอีกครั้งไง ซึ่งเมื่อก่อนน่ะคุณทำดีกับเขาทุกอย่างแต่เขามองไม่เห็นเขาไปเลือกไอ้คนนี้เพราะฉะนั้นเขากลับมามองคุณอีกครั้งหนึ่งเขาโคตรเสียดายคุณเลยอะเพราะว่าเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมพลังงานคุณที่มันไม่มีเขาอีกแล้วทำไมคุณถึงได้สดใสทำไมคุณถึงได้ก้าวหน้าขนาดนี้ซึ่งจริงๆไม่เลย คุณอาจจะมีสูงกว่าเขามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วในเรื่องของฐานะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการศึกษาอะไรแบบนี้ค่ะแต่คุณไม่เคยเอาตรงนั้นมาคิดเลยเพราะว่า ก่อนหน้านั้นตอนอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ คุณน่ะ ทำเพื่อเขามาตลอดคุณไม่เคยเอาประเด็นของเขามาคิดเลยคุณคิดแค่ว่าแค่ความซื่อสัตย์แค่รักกันแค่ดูแลกันแค่นั้นพอเพราะคุณสามารถดูแลได้คุณสามารถช่วยเหลือได้ขอแค่ความซื่อสัตย์แต่มันก็ยังไม่มีในลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นใบนี้ตอกย้ำเลยค่ะบอกว่าคนคนนี้ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า เขาอาจจะเงินทองขัดสนนะในเวลานี้เพราะมันเป็นไพ่ของความแห้งแล้งค่ะและเป็นไพ่ของการกีดกันด้วยการกีดกันนั้นเป็นไปได้ไหมว่าเขาอยากจะกลับมาหาพลังงานของคุณอยากจะกลับมาหาคุณแต่เขาเจอไอ้คนที่เขาเก็บไว้ในชีวิตเนี่ยรั้งเขาไว้หรือพันธนาการเขาไว้เห็นไหมรั้งไว้แล้วก็ไม่ได้ดูแลเขาด้วยรั้งเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยกีดกันเขาไว้ก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะก้าวข้ามตรงนี้มาหาคุณแต่ก็ก้าวข้ามไม่ได้เพราะติดปัญหาอีหอกข้างแคร่นี้อยู่ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะแล้วไงต่อ เนี่ยค่ะ The Hangman เกิดขึ้น อันเนี้ยคุณเห็นไหมว่าหน้าตาเขาเนี่ยไม่ได้มีความสุขเลยเห็นปะ เวลาเนี้ยเขาติดพันธนาการเมื่อกี้ที่แม่หมอบอกว่าเขาถูกกีดกันไหมใช่ค่ะเขาถูกกักขังทางความคิดทางความรู้สึกทางจิตใจของเขาเพื่อนเห็นโซ่ตรวนไหม เนี่ยเห็นไหมเขาถูก กักขังถูกหน่วงเหนี่ยวทางความรู้สึกของเขาเอาไว้ถูกเขาเรียกว่าอะไรอะถูกควบคุมความสัมพันธ์ ชีวิตของเขาเขาอาจจะเคยเป็นคาสโนวามาก่อนแล้ว ดันไปเจอไอ้คนประเภทลักษณะนิสัยเดียวกันกับตัวแต่เหนือชั้นกว่าไหม มัดเขาไว้ ช่วยเหลือก็ไม่ได้ช่วยเหลืออยู่แบบแปะๆไปอย่างนั้นอะหวังผลประโยชน์ ช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเขาเองเขาก็เจ็บจะแย่ก็ไม่ได้ดูแล อะไรแบบเนี้ย ไม่มีที่ไปหรือเปล่าแล้วก็เลยต้องมาพึ่งพาเขาหรือเปล่าในลักษณะนั้นเพราะหน้าไพ่มันเป็นแบบนั้นต่างคนก็ต่างไม่มีแต่ก็เกาะกันปล่อยมือจากกันไม่ได้เพราะปล่อยมืออีกคนนึงไม่มีที่ไปด้วยไหมในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นความสัมพันธ์แบบ ถูกมัดตาสัง <laughs> เอาไว้อย่างนี้คือปล่อยออกจากกันไม่ได้นั่นเองวิบากกรรมล้วนๆเลยนะเพื่อน คือเขาไม่เต็มที่เขาไม่จริงใจกับคุณตั้งแต่แรกไปคว้าตัวอะไรไว้ในชีวิตวะเนี่ย ก็เลยเหมือนกับว่าถูกมัดเอาไว้ไม่มีความสุขในการดำรงชีวิตเลยเหมือนกับว่า อยู่ผ่านไปวันๆน่ะ ให้มันพ้นๆไปวันๆในลักษณะนั้นหาความสุขไม่เจอเห็นไหมมันก็จะไปตรงกับหน้าไพ่ดาบของเขา หาความสุขก็ไม่เจอได้แต่คิดแต่เรื่องของคุณอยู่ในหัวอยากจะกลับมาอยากจะกลับมาจะทำยังไงให้ได้คุณกลับมาคุณไปมีคนใหม่แล้วหรือยังทำไมมองคุณจากที่ไกลๆคุณถึงมีเสน่ห์แบบนี้ทำไมวันนั้นเขาถึงไม่เลือกคุณแต่ไปเลือกไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาคิดเลือกคนนี้แล้วยังไงชีวิตการงานเขาก็พังล้มระเนระนาดไม่เป็นท่าแต่พลังงานคุณเริ่มคิดได้ว่าในอดีตคุณเคย support เขาคุณเคยช่วยเหลือเขาแต่ในอดีตเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นไงเพราะเขามองว่า คุณรักเขาและคุณมีผลประโยชน์ให้กับเขาและเขาเลือกที่จะเอาผลประโยชน์จากคุณนึกออกไหมเขาคบคุณด้วยผลประโยชน์แต่แรกไม่ได้รักคุณตั้งแต่แรกไม่ได้จริงใจผลประโยชน์ล้วนๆแต่เขาเลือกไอ้คนนี้ไว้ที่เขารักแล้วเนี่ย ผลตอบแทนของคนที่เขารักเนี่ยค่ะคือถูกมัดไว้อย่างเงี้ยถูกขึงพืชไปอยู่อย่างเงี้ยนะเพื่อนเนี่ยแหละคนที่เขารักซาดิสเนาะ <laughs> แล้วไงต่อมีรสนิยมซาดิสก็ไม่บอกนะเธอแล้วไงต่อ The Strength เกิดขึ้นในฝั่งของเพื่อน สิ่งที่เขามองเห็นคือคุณเจ็บปวดซะจนคุณกลายเป็นคนแข็งแรงอ่ะเป็นคนที่แบบว่าทรงพลังไปแล้วนั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าอุปสรรคอะไรมาเนี่ยคุณสามารถควบคุมได้อยู่หมัดเสือที่ว่าดุยังยอมให้คุณนั่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นพลังงานที่เขามองคือคุณเป็นคนที่ครบเครื่องจริงๆอ่ะสวยเผ็ดดุแล้วเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง ยิ่งมองยิ่งเสียดายอะทำไมคุณถึงหลุดมือเข้าไปได้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพระพายเกิดขึ้นพระพายมันเป็นในลักษณะของอารมณ์นะเพื่อน เป็นอารมณ์ร้อนวุบวับวุบวับอยู่ในใจ ร้อนเหมือนไฟสุมทรวง อยากจะบอกใครก็บอกไม่ได้ เพราะพูดกับใครไม่ได้ในเรื่องของคุณ ทั้งๆที่ในใจของเขามันมีแต่เรื่องของคุณน่ะ วนไปวนมาอยู่ในใจ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ อารมณ์เขาดูแปรปรวน ทุกครั้งที่เวลาเขาคิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย เขากลับอยู่กับคนที่เป็นวิบากกรรมของเขา แต่คนที่เขามองว่าน่าจะ support ชีวิตเขาได้ดี มันกลายเป็น คุณผู้ซึ่ง ไม่ได้ อยู่กับเขาอะแล้วเขาทำคุณหลุดมืออะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ <coughs> จะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นอารมณ์ลักษณะนั้น อยู่ในพื้นที่ของเขา เพราะเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เขาถูกพันธนาการไว้อยู่นะเพื่อน แล้วไงต่อ เขาซึ่งเขาก็รู้แล้วว่าพลังงานคุณเป็นคนเด็ดขาดอะ จะบากหน้ากลับก็กลับมาลำบากแล้วได้แต่คิด เนี่ยคุณเป็น The Sun พระอาทิตย์ คุณเคยช่วยเหลือเขา คุณเป็นแสงตะวัน คุณเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าพอมีคุณอยู่ในชีวิตชีวิตเขาสว่างไสวอะการเงินเขาดี และเขามีเส้นทางชีวิต เขามีคนที่ ให้คำแนะนำอะไรเขาได้ คุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนที่เคย guideline ชีวิตของเขาในเวลาที่เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย การที่เขาเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณทุกอย่างมันดูดีมันราบรื่นไปหมด แต่มันเป็นวิบากกรรมของเขานะเพื่อนที่เวลานั้นน่ะเขาไม่ได้เลือกคุณนะทั้งๆที่จริงๆอะคุณเพียบพร้อมทุกอย่างและคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกับเขาด้วยซ้ำนะในบางคนคุณอาจจะพร้อมที่จะแต่งงานกับเขาเลยแหละเพราะมันเป็นไพ่ใบกลางอาจจะเป็นเขาก็ได้คุณก็ได้คุณอาจจะพร้อมที่อยากจะแต่งงานกับเขาด้วยเลยแหละแต่ว่า เขาเลือกที่จะปัดมือคุณไหมเพื่อที่จะไปเลือกไอ้คนทางฝั่งนี้ วิบากกรรมล้วนๆการที่เขาจะกลับมาในชีวิตคุณไม่ง่ายค่ะในอดีตคุณเคยพิสูจน์ความรักกับเขาเยอะมากคุณทำให้เขาเยอะมากคุณทุ่มเทให้กับร้อย ทุ่มเทเขาเป็นร้อยเขาให้คุณไม่ถึง10บางทีเผลอๆไม่เคยให้อะไรคุณเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคุณเจ็บปวดจนคุณอยู่ได้จนคุณแข็งแกร่งคนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณจะมาใจบางไม่ได้นะเขาต้องพิสูจน์ใจของเขาหนักหน่วงมากๆเลยถ้าเขาต้องการคุณจริงๆธรรมชาติของคนที่รักกันน่ะถ้ามันรักกันจริงๆอ่ะเฮงซวยมาแค่ไหนมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวมันเองเพราะมันไม่อยากจะสูญเสียคนที่ดีอีกคนนึงไปเพื่อนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคนคนนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันตื่นรู้แล้วมันต้องการเพื่อนจริงๆในเวลาที่เพื่อนไม่ต้องการเขาแล้วหันหลังไปแล้วอย่างเงี้ย เพื่อนมีออร่าด้วยอาจจะมีคนอื่นๆอยู่แล้วด้วยในชีวิตคนคนนี้มันจะกลับมาวิ่งไล่ล่าคุณเองเขาจะถวายหัวทำทุกอย่างเลยเพราะไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะขึ้นเป็นพระแม่สติคือคนบูชาความรักนั่นเองเขาจะกลับมาทำตรงจุดนั้นเพราะเขาต้องการที่จะให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปในชีวิตเลยซึ่งตอนนี้มันก็สูญเสียไปแล้วนั่นแหละแต่เขากลับมาหลุดจากเยคนนี้ได้เมื่อไหร่เขาจะกลับมาตามไล่ล่าคุณเพราะพลังงานเขารู้ตัวแล้วว่าเขาไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีคุณนะมันเหมือนกับคนที่มารู้สึกว่ารักคุณในวันที่สายไปนั่นแหละเพราะตอนตั้งต้นเขาสตาร์ทจากการที่เห็นแก่ผลประโยชน์ไม่ได้รักคุณจริงๆแต่คุณน่ะรักเขาจริงๆ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันค่ะว่าไพ่สรุปอะวันนี้จะสรุปว่ายังไงนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งอะค่ะมันเหมือนกล้าได้กล้าเสียเลยเห็นไหมธนูจะยิงธนูและเป้าก็คือหันมาทางคุณเพราะฉะนั้นการที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณได้ที่เขาหลุดออกมาได้จากสิ่งที่มัดเขาไว้พันธนาการเขาไว้ก็คือ เขาจะเสี่ยงกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแม้ว่าคุณจะปฏิเสธหรือไล่ตะเพิดเขาแค่ไหนก็ตามแต่คนคนนี้จะไม่ใจบางแล้วเพื่อนต่อให้เพื่อนตะเพิดเขาขนาดไหนเขาก็จะพยายามตื้อคุณน่ะกลับมาให้ได้เพราะเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปนะคะประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นตัวที่บอกแล้วว่าการที่เขาทำแบบนั้นเขาจะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตอีกต่อไปนั่นเองถ้าเขาต้องการคุณจริงๆคนคนนี้ต้องยอมปรับเปลี่ยนลักษณะนิสัยด้านแย่ๆเพราะมันแย่จริงๆนะเพื่อนเห็นแก่ตัว เขาต้องรื้อนิสัยตรงนี้ของเขาทั้งหมดในการที่จะกลับมาพลังงาน หาคุณนะคะเวลานี้สิ่งที่มันผิดพลาดในชีวิตเขาอะมันไปเจอวิบากกรรมจากสิ่งจากการกระทำจากนิสัยของเขาในอดีตอะมันเลยไปเจอคนที่เป็นวิบากกรรมของเขาเขาก็เลยถูกขังอยู่แบบนี้ไงเป็นการติดกับดักที่ตัวเองลนหาที่เอง ไปเจอกับคนประเภทนั้นเองอะไรอย่างนี้นะคะติดกับดักถูกมัดถูกพันธนาการไว้ยังออกมาตอนนี้ไม่ได้นะคะ วิบากกรรมซ้ำซ้อนนะเพื่อนตอนนี้ตัวของเขาอะถามว่าเขารับอะไรไหวไหมเขารับไม่ไหวละเพราะว่า เหมือนกับเขาจะต้องไปรับ เลี้ยงไอ้คนนั้นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันตัวเขางานเงินตอนนี้ก็หดและไอ้คนนั้นก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาได้เลยเป็นพลังงานแบบเกาะอยู่อย่างเงี้ยเหมือนนกเกาะคอน <laughs> เพื่อนเห็นไหมคือช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้เหมือนนกเกาะคอนมาทำให้มันหนักบ่าเขาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยเขาคิดเลยว่าถ้าเกิดเขากลับมาในโลกของคุณในชีวิตของคุณอีกครั้งถ้าเขาเคยทำให้ชีวิตของคุณหม่นหมองทำให้ชีวิตของคุณหมองเศร้าแล้วก็เป็นชีวิตที่เหมือนตายทั้งเป็นคนคนนี้จะมาระบายสีชีวิตคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณให้โอกาสเขาเขาจะมาทำให้โลกที่มืดมนของคุณอดีตที่บาดเจ็บจากเขามันเป็นโลกที่สวยงามขึ้นมาอีกครั้งนึงอยู่ที่คุณว่า คุณใช้โอกาสเขาไหม แต่แหมคำว่าโลกสวยเนี่ย โลกสวยคนเดียวไม่เจ๊ อือฮึ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แรนดอมวันนี้ก็จบแล้วนะคะถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปถ้าไม่ตรงไม่สบายใจก็วางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงก็พอนะคะแม่หมอชอบไอ้คำว่านกเกาะคอน เขาเลือกคนที่เป็นภาระตัวเองนะก็เกาะกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะนอนหลับฝันดีนะทุกคน